สวัสดีครับสุรศิลป์พระชมนีพารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทางอาจารย์วัดดงนาเพลินนะครับ
นั่งนิมนต์นั่งเลยนะครับเนาะโอ้ตายตาย ของเพิ่นซื้ออุปกรณ์ พระอาจารย์
เมื่อนี้ มาตามแนวทางคือเก่านะครับ อาจารย์
โอ้มื้อนี้มาตามแนวทางคือเก่า
งวดที่ผ่านมาเป็นไงครับ อาจารย์
งวดที่ผ่านมา
ครับ
เฮาก็เว้ากันอยู่ว่าให้ อันเก้ากับหกมันตัวเดียวกันเนาะ
มันบ่เป็นตัวเดียวกันดิอาจารย์คนละตัวอยู่
ให้กลับ หัวกลับหางเอา
เออกันหมุนได้อยู่
ให้หมุนเอาก็เว้าอยู่ว่าเศร้าดอกอันนี้ให้หมุนเอา
คันเก้ากับหกนี่หมุนโลดเนาะ
ผู้เพิ่น ผู้เพิ่นสู้เพิ่นหมานำก็มี ผู้เพิ่นหมุนผู้เพิ่น
เพิ่นหมุนเอาแม่นบ่อาจารย์
แต่ว่า ก็บ่แม่นส่วนหลาย ผู้เพิ่นกลับหน้ากลับหลังก็ได้ผู้เพิ่นมีทุนหลายเนาะ
ครับ
ขอบบุญขอบคุณซุม FC เพิ่นซื้อของฝากขึ้นมาให้เด้อ
โอ
FC เพิ่นถือ้ 95นำบ่อาจารย์
แม่นอยู่
โอ้
เพิ่นก็ซื้อของฝากมาให้พากันคุ้มเฮ็ดอยู่นี่ละ
แผงโซลาร์เซลล์บ่ครับ
เพิ่นส่งไม้จากลังก็ค่ะ
แม่น สอง
พุ่นน่ะสองลังบักใหญ่พี่น้อง FC ถือ
FC ทางไหนครับ
<laughs> กำลังมันกรุงเทพ
เนี่ย
กรุงเทพ
เดี๋ยวนี้กำลังประกอบ
กำลังสิพากันเฮ็ดอยู่ ขอบคุณขอบคุณหลายๆก็ยังขาดหลายเราคิดติดไปเรื่อยๆกันฝากกันมาให้ได้ละดูๆ
อ่า
ติดน่ะมันอ้อมวัดพุ่นล่ะเนาะ
อาจารย์ก็บอกเลขแม่นๆคือเก่าเด้อ
โอ้มันก็บ่แม่นปานใดแล
ฝันแม่นๆเด้อ้อาจารย์
วเนาะเนาะเฮาฝันเนาะ อันที่ว่าเรื่องความฝันนี่ ฝันว่า ก็คือสมัยตะกี้เนาะได้บอกสู่ฟังเลยที่ว่ามีญาติเพิ่นมาตุ๋ยอยู่นี่มาเสียอยู่นี่ผู้หญิงเนาะแม่ลูกอ่อนเนาะ
ครับ
เพิ่นเบิดบุญไปทั้งลูกทั้งนั้นทั้งลูกทั้งเมียเพิ่น บัดนี้ มื้อหลังมื้อ แนวทางออกคืนหนึ่งน่ะก็เลยมาฝันว่าเพิ่นอุ้มลูกขึ้นมาทั้งคนล่ะ ย่างมาย่างมาเพิ่นย่างมาฮอดชื่อยาน ก็เลยถามเพิ่น ก็เลยเบิ่งเอ้าผู้ใดอุ้มลูกมาแค่มันเนาะบาดนั้น ฝันเนาะเพิ่นก็เลยย่างไปอุ้มย่างไปเพิ่นเอ้าไปอุ้มมาจังไหนเล็กน้อยเพิ่นเขียวแล้ว เล็กน้อยเพิ่นเขียวแล้วเจ้าเอาเล็กน้อยมาจังหยังนี่ เอาไม้ปูปัวให้พะนะ
เจ้าเอาลงต่ำๆไป
เอาไม้ปูปัวได้จะคือบ่ไปหาหมอ
เจ้าขามันลงอีกเอาลง
เพิ่นว่าอันบ้านเพิ่นบ่มีหมอ บ้านเพิ่นบ่มีหมอว่าซั่น
บ้านเมียงเพิ่น
บ้านเมืองเพิ่นบ่มีหมอ สมัยตะกี้เขาเจ้าก็มีแต่ให้คนเป่าคนปัวเนาะ
จ้ะ
มันบ่มีคือว่าน่ะบ่มีคือความเพิ่นว่านั่นน่ะ <laughs> ว่านี่เพิ่นก็เลยว่าเขาเจ้าจะข่อยปัวจังได๋ข่อยบ่มีหวานมียาซั่น อันสำหรับปู่บ่ได้ใช้ยาดอกเพิ่นว่าจังซี่ บ่ได้ใช้ยาดอกเพิ่นว่าเพิ่นนี่เพิ่นว่านี่ เพิ่นว่าเพิ่นนี่กำมือจังซี่ เฮ็ดจังซี่เพิ่นเฮ็ดจังซี่
เลขสองนิ้วบ่พระอาจารย์
เฮ็ดจังซี่ บัดนี้เฮ็ดจังซี่แล้วเอามาเป่า
กระดาษตัวเลข
มัน 20
เฮ็ดจังซี่แล้วเอามาเป่า
ไปโดนแม่
เอามาเป่าเพิ่นว่าน่ะเอามาเป่าเอามาเป่าแล้วไปแตะหัวลูกเพิ่นพอดีข่อยแตะหัวเพิ่นว่าเพิ่นเลยว่าเฮ็ดให้มันได้อัน324เพิ่นว่าจังซี่แหมเพิ่นบอกตัวเดียวเห็นไหม
ตัวเดียวแล้วบ่อาจารย์
ตัวเดียวเลยตัว
ช่วงนั้น
ทั้งหน้าลงเขียน
ให้มันได้324
เออ
ตัวข้างหน้าเป็นเลขมือผ้าไปบ่อาจารย์
ตัวทั้งหน้าเล็งมือภาพไป
อืม มันมีมือผ้าไปตัวหนึง
ก็เลยบ่ลบเลย เอาไว้เลย
เอาไว้เลย
ที่จริงเป็น324
ให้เป็น2 3 4เพิ่นว่า2 3 4หรือว่า2 4อัน2อัน3 2อัน3 2 4 2 2 3 4ก็ได้
อันเดียวกันนั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นว่าเฮ็ดจังซี่ล่ะเพิ่นว่าเฮ็ดให้มันได้2
อืม
3 4เด้อเพิ่นบอกว่าจังซี่นี่
2 3 4
เออ อันเพิ่นว่าจังซี่แม่นล่ะมาแตะหัวลูกผู้ขาลูกผู้ขาก็เศร้าดอกเออบ่เดี๋ยวมือไปแตะหัวเพิ่นละเว้าลูกเพิ่นละค่อยแดงขึ้นแดงขึ้น
ได้ตัวเดียวแมันว่าอาจารย์ที่เพิ่นบอก
โตเดียวบอกตัวเดียวเลย
324ตัวเดียวโคโลเลย
ตัวเดียวโคโลเลย
แต่ว่า413นี่เป็นมือผ้าไป
มือพาไป
2 3 4หรือ4ที่เลือกตัวใดก่อนอาจารย์
2 3 4นั่นล่ะผมเขียนนั่นซื่อๆ
2 3 4
แม่น มันก็ตัวเดียวกันนั่นล่ะ
234 แต่ว่า413นี่เป็นเลขมือผ้าไป
เออ แม่นมือพาไปอีหลีจนได้โอ้ยจนได้ว่าเจ้าของ
เอาว่าอาจารย์เมื่อพาไป
เอาคือเก่าเพราะว่ามันติดอยู่หั่นเออซ้ำนั่นหนึง
เอาคือเก่า
ว่าถ้าผู้เพิ่นมักเพิ่นชอบเนาะ
เอามาเติมสีหนึ่งนี่
ครับ
เออมาเติม เล็กน้อยก็สิเป็น2เป็น1หั่นตัว
อืมแม่น
2เป็น1เป็น4เป็น1ไปซั่นตัว เออ
ขยายพร้อมเนาะครับพระอาจารย์เนาะ
แม่น
ขยายเพิ่นนำ
เออ
413
เออ เราสิว่าถ้าว่าจังได
ครับ
เออ คือสิได้ปีนบ่ได้ปีนคือเก่าอยู่บ่
ฝันว่าจังได๋ครับอาจารย์เราฝันไหมนะครับ
อันว่าอั่น มีผู้หญิงเพิ่นป่วยเอาลูกเพิ่นป่วยเพิ่นอุ้มลูกขึ้นมาหา
ผู้หญิงเป็นผีบ่พระอาจารย์
เป็นผีเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่เมียงข้างล่างเพิ่นขึ้นมาแล้วนั่งเทิงทั้งหัวหลวงพุ่นน่ะอุ้มลูกมาหาลูกเพิ่นลูกกันเป็นเล็กน้อยเพิ่น ย่างมาฮอดเบิ่งไปใกล้ๆข่อยเพิ่นเขียวหมดแล้วเล็กน้อย เราเลยว่าให้กำมือให้กำมือเขา ให้กำมือเขากำมือเขาเอาไปเป่าแปะหัวลูกเพิ่นบาด บาดได้แปะหัวลูกเพิ่นเพิ่นว่า2 3 4เฮ็ดให้มันได้2 3 4เด้อเพิ่นว่าจังซี่
โอ้แสดงว่าเพิ่นให้โชคท่านพระอาจารย์
จังว่า เพิ่นว่าจังซั่นเนาะ
มีตัวมักตัวเน้นบ่อาจารย์
โอ้ มันก็บ่หลายตัวบ่มัก เอามักที่มัก3
มัก
4กับ2 2 3อ่ะ
34กับ 23
4กับ 2 3
เออ
ถ้าได้น้อยแข็งๆนี่ที่จริงเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นี่ตัว
มีเท่านี้
น้อยๆกันแขนนั่นเด้ตัวเดียวเนี่ย
ไม่คันอาจารย์บ่มือพาไปแฮ่งสิกรรม
โอ้ยเขียนตัวเลขซ้ำที่มือผ้าไปตัวนี้คุณตาสั่งนะว่า
สอง
ไม่ได้หลาย
มือผ้าไปเขียนก่อน
เขียนก่อนหมู่เลยดิโอ้กูขึ้นมาเขียนตัวนี้จนว่าอยู่
14เอาบ่ครับอาจารย์
มัน
เอาให้เล่าเหมือนโลด
เออ
เอา
มันสิพลาดอีก
ก็สิ
แม่น
อาจารย์
23บ่อาจารย์
เออ
ผีบอกตัวใดก่อนอาจารย์
ผีบอก เฮ็ดให้มันได้ อัน324ตัวนั้นก็ลงเขียนด้วยกัน
ลงเขียนคือกันเป็น2 3 4นี่
แม่นแต่เพิ่นบอกกัน324
โอ้ที่แท้เพิ่นบอก3 2 4 เลยเป็นมือผ้าไปทั้งสองตัว
แม่น แม่น
แต่ว่าเป็นเลขตัวเดียว
ก็เลยมันอยู่ในหลักเดียวกันก็เลยบ่เขียนเพิ่มอีก
ครับ มันเป็นอยู่ในหลักเดียวกันเนาะอาจารย์เนาะ
เออเพิ่นว่าจังซั่นเนาะ
โอ้ยคือฝันคักโพดเนาะอาจารย์เนาะ
เป็นตัวพันคูณพันบ่จ้าอาจารย์
เออ34กับ32กับ23มันละ
พันคูณพันน่ะ
เออ
34กับ23พันคูณพัน
เออ
ตัวใดก็อาจารย์พันคูณพัน
ฮะ
ตัวใดก็ครับ
23กับ34
อาจารย์วัดดงนาเพลิน
อืม
ฝัน
โอ้ย นี่ตัวพันคูณพันพร้อมบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ฝันดีมั่นใจว่าสิมาบ่ครับพระอาจารย์
มาคันมาบอกคักปานนี้มา อืม
บ่มาจั่งใดเพิ่นบอกปานนี้เนาะ
มาบอกเป็นตัวปานนี้เนาะ
อืม
อาจารย์ฝันแตะมือใดก็ค่ะ
หลังออกสองมื้อ
ฝันต่องวดเลยตัวนี้
ฝันตรงว่า
ตัวมักตัวชอบของอาจารย์ตัวใดก็ครับ
ฮะ
ตัวมักตัวชอบ
โอ้มักตัวชอบมัก34กับ23
ครับ
24ก็ได้
ครับ
ตัวชอบนะ
พันคูณพันเลยบ่อาจารย์
เอาตำราขึ้นให้อาจารย์
อืม เอาไว้มันก็ได้เอาไว้นี่กัน เออ
โอ้ยคือฝันคักโพดเนาะอาจารย์เนาะ
อาจารย์วัดดงนาเพลิน
เออ
พระอาจารย์ฝันดีนะครับ พี่น้องท่านผู้ชม
อืม
ฝันต่องวด
นิมิตดี2 3 4มือผ้าไป
แสดงว่าฟันต้องงวดบ่ครับอาจารย์
413นะครับ
แม่นก็ถ้าว่าต้องว่าหลังเลขออกขึ้นหนึ่ง
มักตัวสอบตัว ขีดเส้นใต้เด้อครับ
หลังเลขออกขึ้นหนึ่ง
จากนั้นมาบ่ทันได้ฝันอีกจักเที่ยบ่ค่ะ
มีจีดี
ฝันตองหวัดมาครับ
แม่นผันตรงว่า
พระอาจารย์วัดดงนาเพลิน
ตองหวัด
อืม
ฝันแม่น
ดีเด้อ
นิมิต ได้สามโต
สมพรรษาเพิ่นลืออีหลีตัวนี้ครับเนาะพระอาจารย์
ครับ
บอกแม่นจนหนีเข้าป่ามาบวช หนีจนหนีมาบวช
<laughs> เอออ้ายก็ได้นำอยู่เด้เพิ่นไปกลับหัวกลับหางเอา เพิ่นมาหาอยู่มื้อหนึง อ้ายผู้ใหญ่อะล่ะ
บอกแม่นหลาย
เออ
ได้ตัวใดอาจารย์เพิ่นได้ตัวใดจ้ะ
เพิ่นได้95น่ะ
2 3 4
บัดนี้งวดนี้ให้เพิ่นไปอาจารย์
ให้เพิ่นแล้วเพิ่น
ตัวใดจ้า
ให้เพิ่น2 3 4ไอ้3 2 4เพิ่นว่า
ตามนั้นเด้อพี่น้องเป็นแนวทางของอาจารย์วัดดงนาเพลินนะครับ เลขผีบอกก็ว่าได้นะครับ พี่น้องก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ มักกะจัดขัดกับพานท้ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกๆท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ